สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำมาชวนกันเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความสดชื่นแข็งแรงในทุกๆวันค่ะ สิ่งแรกที่เราควรจะทำในเวลาเช้าๆคือเลือกสิ่งที่เราชอบแล้วก็เป็นเราจริงๆ ไม่เสียเวลาไปกับเรื่องอื่นๆเลย สิ่งที่นำชอบคือการทานกาแฟในช่วงเช้าๆ การทานกาแฟสดนะคะ เริ่มแรกพอตื่นมาเนี่ยนำจะต้องมาที่เครื่องกาแฟก่อน แล้วก็มาชงเขาทาน คราวนี้มันแล้วแต่คนนะคะ อย่างนำชอบกาแฟนำจะทานก่อนตอนเช้า แต่บางคนถ้าไม่ชอบอาจจะมีเรื่องอื่นๆในการทำให้เราเลือกสิ่งที่เราชอบในการทำจริงๆนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งส่งใจหรือว่าอย่าเพิ่งให้ความสนใจไปยังสิ่งอื่นๆ เช่นมือถือหรือว่าเป็นเรื่องอื่นๆ เป็นเรื่องที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้งหรือโฟกัสไปที่เรื่องอื่นๆ ไม่ดูข่าวไม่เปิดทีวีเช้าๆเนี่ยนำย้ำนะคะ ไม่ทำแบบนั้นกับชีวิตเรานะคะ เพราะใจของเราเนี่ยเขาตื่นมาด้วยความสงบ เพราะเขาสงบมาทั้งคืนแล้ว เพราะฉะนั้นเริ่มแรกในการที่เราจะให้เขาในการเช้าๆเนี่ยใส่เรื่องดีๆเข้าไปค่ะ ใจเราพร้อมที่จะเติมเต็มเรื่องดีๆในตอนเช้า คราวนี้ถ้าเราใส่เรื่องดีๆแบบนี้เข้าไปในร่างกายเราในใจเราทุกๆวันนะคะ มันจะทำให้ทั้งวันของเราเป็นวันที่มีความสุข ทดลองดูค่ะ เชื่อนำนะคะ และพอนำทำแบบนี้ในทุกๆวัน มันจะกลายเป็นชีวิตนำเนี่ยใน1อาทิตย์ 7 วันนำมีความสุขไปแล้ว 7 วัน 1 เดือนนำมีความสุขไปแล้ว 30 วันแบบนี้ค่ะทำทุกวันวันละเล็กวันละน้อยทำทุกวันนะคะ เลือกสิ่งดีๆที่จะทำในตอนเช้า ตอนเช้าหลังจากที่เราเลือกแล้วว่าฉันจะสมมติบางคนอาจจะอยากวิ่งตอนเช้าๆเราจะแนะนำให้น้องส่วนใหญ่นะคะ ไปวิ่งด้วยการที่ชุดเสื้อผ้ารองเท้าเนี่ยเตรียมเอาไว้หน้าบ้านเลยไม่ต้องยาก พอตื่นมาแล้วเนี่ยยังไม่อยากทำอะไรล้างหน้าแปรงฟันนิดนึงใส่รองเท้าวิ่งใส่เสื้อวิ่งออกไปวิ่งและยิ่งถ้าบ้านใครอยู่ติดสนามหรือมีขอบเขตที่จะวิ่งได้อย่างบ้านนำเนี่ยจะติดสนามด้านข้างนะคะก็จะออกไปวิ่งได้ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่ดีมากในการที่เราจะใส่เข้าไปในชีวิตเราตอนเช้าๆเลือกสิ่งดีๆในการใส่ให้ชีวิตตอนเช้าๆค่ะแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นจริงๆในหลายๆเรื่องนะคะและหลังจากนั้นสิ่งที่เราควรจะทำอีกต่อเนื่องไปคือเราอยากจะขอบคุณอะไรบ้างเราอยากจะ ขอบคุณอากาศขอบคุณสัตว์ของเราขอบคุณแมวเหมียวขอบคุณสัตว์เลี้ยงของเราทุกตัวน่ารักมากเราขอบคุณค่ะให้รู้สึกขอบคุณมาขอบคุณเรื่อยๆขอบคุณจนเป็นนิสัยแล้วเราก็จะรู้สึกเองว่า มันสบายใจนะในการที่เราเวลาใครทำอะไรให้เราแล้วเราก็ขอบคุณเขาสิ่งพวกนี้ค่ะเหมือนจะไม่ได้มีอะไรมากมายในชีวิตต่อวันนะคะแต่พอทำรวมๆกันแล้วทุกวันเป็นเรื่องที่ดีมากๆลองทำดูนะคะในตอนเช้าๆตื่นมาเปิดใจ เปิดเรื่องใหม่ๆ เปิดศักราชของตัวเองด้วยเรื่องดีๆ แบบนี้ในทุกๆวันค่ะนำลองทำแบบนี้มาเป็นปีๆแล้วนะคะ แล้วก็คือ happy มาก สุขภาพร่างกายดีมาก แล้วก็จิตใจสงบลงมาก ลองทำดูค่ะ เป็นเรื่องที่ดีจริงๆนำจะมีแนะนำในคลิปของนำในส่วนใหญ่เลยนะคะ ว่าต้องทำยังไงเกี่ยวกับจิตใจนะคะ แต่สิ่งที่แนะนำมากๆเลยคือทำยังไงเกี่ยวกับร่างกาย เพราะนำจะมีคลิปโยคะนะคะนำจะพยายาม เริ่มอธิบายเกี่ยวกับการทำทางด้านจิตใจแล้วฉันต้องทำยังไงบ้างใจฉันจะได้ดีขึ้นสบายขึ้นนะคะ วันนี้นำก็มาเป็นคลิปที่บอกว่าเช้าเช้าฉันตื่นมาฉันควรจะต้องทำอะไรบ้าง เรามาลองทำกันดูค่ะ แล้วในทุกๆวันของเราจะเป็นวันที่ดีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันในเรื่องดีๆ เก็บความรู้ดีๆ ใส่ร่างกายใส่สมองเราเพื่อเอามาพัฒนาตัวตนของเราพัฒนาตัวเองในทุกๆวันค่ะบ๊ายบายนะคะ